สาวงามจากทั้ง ยี่สิบหก อำเภอในจังหวัดขอนแก่นเข้าร่วมเก็บตัวของการประกวดนางงามไหมขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยเริ่มขึ้นในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาวงามผู้เข้าประกวดจะต้องทำกิจกรรมที่สถานีรถไฟขอนแก่น เพื่อบันทึกภาพประชาสัมพันธ์ผู้เข้าร่วมประกวดกับสัญลักษณ์ไม้แก่นขอน แล้วเดินทางไปยังสถานีรถไฟเขาสวนกวาง แล้วต่อด้วยรถรางไปยังสวนสัตว์ขอนแก่น เพื่อที่จะบันทึกภาพการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในบริเวณสวนสัตว์ค่ะจากนั้นผู้เข้าร่วมประกวดได้เดินอวดโฉมต่อคณะกรรมการด้วยชุดแรกที่สวมใส่ คือชุดไหมลำลองแบบโมเดิร์น หลากสไตล์สีสันสวยงาม ต่อด้วยชุดที่สองจะเป็นชุดแบบสบายๆในแบบกางเกงขาสั้น โดยจะมีการเปิดโหวตในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เพื่อที่จะค้นหาตำแหน่ง Miss Popular Vote จากการโหวตของประชาชนทั่วประเทศ
บริหารที่ เข้าร่วมกิจกรรมประกวดนางงามไหมขอนแก่น
นายวิวัฒน์เมธีวรรณกิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าการจัดการประกวดนางงามไหม
วันนี้ท่านผู้ว่าขอนแก่นนะฮะผู้ว่ากำธรถาวรสถิต
ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สืบทอดกันมา
เดินทางไปประชุมที่เชียงราย
เพื่อเฟ้นหาสุดยอดสาวงามของจังหวัด
คือวันนี้
และเป็นสาวงามของเมืองขอนแก่นค่ะ เพื่อเป็นทูตวัฒนธรรมในด้านการท่องเที่ยวให้กับจังหวัด รวมไปถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ในกิจกรรมต่างๆของทางจังหวัดด้วย ผู้ที่สนใจร่วมชมร่วมเชียร์และให้กำลังใจสาวงามผู้เข้าประกวดนางงามไหมขอนแก่นปีนี้ ในเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น ได้ที่เวทีกลางสนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะ